สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหรรษาคราฟต์ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการเย็บกระเป๋าผ้าหูรูดไซส์มินิ โดยขนาดสำเร็จของกระเป๋าใบนี้จะมีขนาดกว้าง เก้า เซน สูง สิบห้า เซน ก้นและด้านข้างลึก หก เซน เป็นกระเป๋าหูรูดไซส์เล็กที่เอาไว้ใส่เงินธนบัตร เงินเหรียญ กุญแจ เครื่องสำอาง หรือเอาไว้ใส่ของใช้จิปาถะอื่นๆก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำ นุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามหรรษาคราฟต์ในทุกช่องทาง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ พร้อมกันแล้วเราไปเตรียมอุปกรณ์และลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ มีผ้าค่ะ ในคลิปนี้นุ้ยเลือกใช้เป็นผ้าโพลีกันน้ำค่ะเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ผ้าชนิดอื่นๆก็ได้ตามความชอบนะคะ แต่ถ้าผ้าที่เพื่อนๆเลือกใช้เนี่ยมีความบางนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ผ้ากาวเพิ่มด้วยได้ค่ะ วัสดุต่อไปผ้าซับใน นุ้ยใช้เป็นผ้าคอตตอนร้อยค่ะ ต่อไปเป็นเทปก้างปลาขนาดกว้างหนึ่งเซนสำหรับทำสายรูดค่ะ ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็สามารถเลือกใช้เป็นเชือกหรือริบบิ้นผ้าแทนก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ต่อไป ด้าย กรรไกร ไม้บรรทัด ชอล์กหรือปากกาเขียนผ้า เข็มกลัด เข็มหมุด และเข็มเย็บผ้าค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ผ้าด้านนอกตัดผ้ากว้าง สิบเจ็ด เซน สูง ยี่สิบ เซน จำนวน สองชิ้นผ้าซับในตัดผ้ากว้าง สิบเจ็ด เซน สูง ยี่สิบ เซน จำนวน สองชิ้นเหมือนกันกับผ้าด้านนอกค่ะ ตัดผ้าเรียบร้อยแล้ว นำผ้าด้านนอกทั้งสองชิ้นประกบด้านถูกเข้าด้วยกันค่ะ ผ้าซับในก็ทำเหมือนกันนะคะ นำด้านถูกของทั้งสองชิ้นประกบเข้าด้วยกันค่ะจากนั้นเราจะวัดก้นกระเป๋านะคะ วัดจากริมผ้าด้านข้างเข้ามา สาม เซน และวัดจากริมด้านล่างขึ้นมา สาม เซนค่ะ ขีดเส้นเชื่อมทั้งสองจุดมาบรรจบกันค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ ในส่วนของผ้าซับในก็วัดเท่ากันค่ะ วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้กรรไกรตัดตามเส้นนะคะ จากนั้นนำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาหนึ่งเซนค่ะ เย็บเสร็จแล้วนำไปรีดแบะตะเข็บนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บผ้าด้านนอกและผ้าซับในติดกันค่ะ นำผ้าด้านนอกและผ้าซับในประกบด้านถูกเข้าด้วยกันค่ะ กลัดเข็มหมุดริมผ้าทั้งสองข้างไว้ค่ะ นำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาหนึ่งเซนค่ะ เย็บเสร็จแล้วจับผ้ากางออก ให้ผ้าด้านนอกประกบเข้าด้วยกันกับผ้าด้านนอก และผ้าซับในประกบเข้าด้วยกันกับผ้าซับในค่ะ แบะตะเข็บออกและจับผ้าให้กึ่งกลางตะเข็บของทั้งสองฝั่งตรงกัน ใช้เข็มหมุดกลัดไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะวัดเพื่อเว้นช่องใส่สายรูดนะคะ ให้เพื่อนๆมาดูฝั่งที่เป็นผ้าด้านนอกนะคะ ให้วัดจากกึ่งกลางตะเข็บออกมาสามเซน จากนั้นวัดต่อออกมาอีกสองเซนค่ะ อีกข้างหนึ่งก็วัดเท่ากันนะคะ วัดจากกึ่งกลางตะเข็บออกมาสามเซน และวัดต่อออกมาอีกสองเซนค่ะ จากนั้นเราจะนำไปเย็บนะคะ สำหรับวิธีการเย็บให้เริ่มเย็บจากริมผ้ามาจนถึงจุดที่เราวัดสองเซน จุดที่เราวัดสองเซนนี้เราจะไม่เย็บนะคะ เราจะเว้นไว้เป็นช่องใส่สายรูดค่ะ จากนั้นค่อยเริ่มเย็บต่อจากจุดที่เราวัดสามเซน ลงมาจนสุดริมผ้าฝั่งที่เป็นซับในค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็เย็บเหมือนกันนะคะ แต่ในส่วนของผ้าซับในข้างนี้เราจะไม่เย็บจนหมดค่ะ เราจะเว้นช่องไว้ประมาณห้าเซนสำหรับเป็นช่องกลับผ้าออกมาค่ะ ให้เย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาหนึ่งเซนนะคะ เย็บเรียบร้อยแล้วนำไปรีดแบะตะเข็บทั้งสองข้างค่ะ ขั้นตอนต่อไปเย็บก้นกระเป๋าค่ะ ให้จับมุมผ้ากางออกแบบนี้ให้ริมผ้าทั้งสองด้านเสมอกัน ใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะคะ ให้ทำเหมือนกันทั้งสี่มุมนะคะ เสร็จแล้วนำไปเย็บทั้งสี่มุมโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาหนึ่งเซนค่ะ จากนั้นกลับด้านถูกออกมาตามช่องที่เราเว้นไว้ด้านที่เป็นผ้าซับในค่ะ ใส่ผ้าซับกลับเข้าไปด้านในและจัดปากกระเป๋าให้เรียบร้อยให้ตะเข็บอยู่กึ่งกลางค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บริมรอบปากกระเป๋าและเย็บช่องใส่สายรูดค่ะ โดยเราจะเย็บเป็นสามเส้นนะคะ เส้นแรกเย็บริมรอบปากกระเป๋าให้ห่างจากริมผ้าเข้ามาประมาณ สองถึงสาม มิล เส้นที่สองเย็บห่างจากริมผ้าด้านบนลงมาสามเซน และเส้นที่สามเย็บห่างจากริมผ้าด้านบนลงมาห้าเซนค่ะ ระยะห่างของเส้นเย็บระหว่างเส้นที่สองและเส้นที่สามจะห่างกันสองเซนนะคะ และเส้นที่เราเย็บจะตรงกันกับช่องที่เราเว้นไว้พอดีเลยค่ะ ต่อไปเย็บปิดช่องกลับผ้าค่ะ เพื่อนๆจะใช้วิธีการเย็บจักรก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากให้ชิ้นงานของเราออกมาเรียบร้อย ก็ให้ใช้เข็มเย็บผ้าเย็บแบบสอยซ่อนได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะสอดเทปก้างปลาสำหรับทำสายรูดปิดปากกระเป๋านะคะ ตัดเทปก้างปลายาว สี่สิบห้า เซนจำนวน สอง เส้นค่ะ ใช้เข็มกลัดกลัดติดกับปลายเทปก้างปลาและร้อยเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นจัดเทปก้างปลาให้ปลายทั้งสองข้างยาวเท่ากันและผูกปมค่ะ ส่วนเทปอีกเส้นหนึ่งให้เริ่มร้อยจากอีกด้านหนึ่งนะคะ จัดปลายเทปก้างปลาให้เรียบร้อยและผูกปมค่ะ กระเป๋าผ้าหูรูดไซส์มินิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ นุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรรษาคราฟต์ในทุกช่องทาง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ